สู้กันแบบ ไม่มีใครยอมแพ้ไม่ยอมถอย แม้กระทั่งหีบบัตร ที่เรารู้ว่าเขาจะโกง เรารู้เขาใช้ทหารตำรวจฝ่ายปกครองออกมา พวกเราก็ยิ่งไปเฝ้าทั้งที่คนมือเปล่าธรรมดาเนี่ยผู้หญิงบ้างคนแก่บ้างเฝ้าไม่ยอมให้เขาโกง ซึ่งก็เป็นอะไรที่ ผมว่ามันเป็น case study เป็นกรณีศึกษาที่มันไม่มีที่ไหนอีกแล้ว และก็ไม่มีครั้งไหนในประวัติศาสตร์ไทยที่คนไทยจะมีอุดมการณ์ต่อสู้ทางการเมืองด้วยกันขนาดนี้ ผมถือว่าผมมีบุญ ที่มีพี่น้องคนไทยทุกคน ส่วนใหญ่ให้กำลังใจ แล้วก็พร้อมต่อสู้ด้วยกัน ก็พี่น้องครับ วันนี้ผมก็เชื่อว่าพี่น้องไม่ได้ต่อสู้ให้ตัวเอง ต่อสู้เพื่อประเทศชาติและอนาคตลูกหลาน เพราะนับวันเนี่ย นับวันนี้โลกกำลังบีบให้เราเปลี่ยนแปลง เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ลูกหลานเราได้มีอนาคตที่ดี วันนี้ผมออกมาพี่น้องรู้ไหมครับว่ายาเสพติดเนี่ยซื้อง่ายยิ่งกว่าหมากฝรั่ง ส่วนหนึ่งของกำลังที่ไปสนับสนุนให้ฝ่ายตรงข้ามไล่ผมนั้นก็คือส่วนหนึ่งเป็นเงินมาจากพ่อค้ายาเสพติด พ่อค้าหวยเถื่อน หลายคนวันนี้บางจังหวัดที่สอบตก ก็เพราะเงินจากยาเสพติด เพราะเขาคิดว่าถ้ารัฐบาลเรามาเป็นรัฐบาลเนี่ยยาเสพติดจะถูกปราบ แต่เขาไม่ได้คิดลูกหลานจะเป็นไงเขาคิดอย่างเดียวว่าผลประโยชน์เขาจะเป็นยังไง ก็ ไม่เคยมีครั้งไหนที่คนไทยที่อยู่ต่างแดน จะลุกขึ้นสู้ เหมือนคนไทยที่อยู่ต่างแดนในช่วงนี้เลย เพราะเราเห็นชัดว่า ถ้าปล่อยไว้ลูกหลานเราอยู่ไม่ได้ ทั้งที่ท่านทั้งหลายมาอยู่ที่นี่ ก็มีความสบายพอสมควรแต่ว่าห่วงญาติห่วงลูกห่วงหลานที่อยู่เมืองไทยว่าจะอยู่กันยังไงถ้าประเทศเป็นอย่างนี้ แล้ววันนี้ผมเชื่อว่าหลายฝ่ายได้เข้าใจแล้ว หลายฝ่ายได้เข้าใจแล้วหลายฝ่ายกำลังจะเข้าสู่ โหมดแห่งการ ปรองดอง นะครับ ก็ขอให้ท่านรู้ว่าสิ่งที่ได้ต่อสู้และทุ่มเทมาโดยตลอดนั้นเนี่ยไม่เสียหลายแน่นอน ไม่เสียหลายแน่นอน แล้วอีกไม่นาน ผมบอกได้เลยว่าอีกไม่นาน ท่านจะได้เห็นประเทศไทยที่ดีขึ้นกว่าวันนี้เยอะ เมื่อวานนี้ นายกยิ่งลักษณ์ก็ได้เป็นประธาน เพื่อกระชากค่าต้นทุนค่าครองชีพลงในการลดเงินเก็บเข้ากองทุนน้ำมันเบนซินลดลง7.50 บาท ในยามที่พี่น้องลำบาก รัฐบาลก็ต้องอดทน ต้องยอมทำงานหนักเพื่อให้พี่น้องพ้น แล้วรัฐบาลค่อยพ้นทีหลัง นั่นคือนโยบายที่รัฐบาล ตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ทำแบบนี้ แล้วผมคิดว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้บรรยากาศทุกฝ่ายเปลี่ยนไปแล้ว ทุกคนกำลังบอกว่า อยากให้บ้านเมืองนั้นกลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ยกเว้นฝ่ายที่เสียผลประโยชน์แน่นอนครับเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ากำลังพวกนี้มีไม่มาก เพราะมันเป็นกำลังบนพื้นฐานของความปรารถนาร้ายต่อบ้านเมือง จะไม่มีทางที่จะไปรอดหรอก แต่กำลังปรารถนาดีของบ้านเมืองต้องมั่นคงแน่วแน่และเดินต่อไป ก็บอกได้เลยว่า สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเรื่อยๆกับประเทศไทยภายใน4 ปีข้างหน้าท่านจะเห็นประเทศไทยเป็นคนละเรื่องกับวันนี้แน่นอน และเมื่อวันที่ ทุกอย่างกลับมาอยู่ในภาวะปกติ วันนั้น เราจะเห็นครับว่าพี่น้องของเราที่อยู่ต่างจังหวัดนั้นเนี่ย จะลืมตาอ้าปาก จะมีโอกาส ลูกหลานพี่น้องลองคิดดูที่ว่า อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ลูกหลานไปโรงเรียนถือคอมพิวเตอร์คนละตัว มีใครกล้าคิดเพื่อให้ลูกหลานเราฉลาดไหม เพราะว่าเราอยากเห็นว่า ปัญญา เป็นเรื่องสำคัญต้องให้ปัญญาลูกหลานเรา ถ้าไม่งั้นลูกหลานเราก็โตขึ้นมาก็เป็นคนจนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะมี PC ให้ลูกหลานเราใช้แท็บเล็ต PC แล้วก็มี Wi-Fi เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยพี่น้องที่อยู่ญาติที่อยู่ในญี่ปุ่นก็สามารถติดต่อกับลูกหลานที่อยู่บ้านนอกด้วยอินเทอร์เน็ตได้ แล้วลูกหลานโตขึ้นมาก็ไม่ต้องกลัวว่าสังคมมีแต่ยาเสพติดเพราะเราจะทำให้มันหมดไป แล้ว เราได้บอกกันไว้ว่า ภายในไม่กี่ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลกเลย เราต้องการให้ประเทศเจริญพร้อมกับจริยธรรมควบคู่กันไป ไม่เจริญแบบมือขยาวสาวได้สาวเอาโดยไร้จริยธรรมและจริยธรรมและคุณธรรมทุกวันนี้ นั้น4 ปีข้างหน้าพี่น้องจะเห็นชัดครับว่า ความพยายามที่เสียสละกันวันละเล็กละน้อยคนละเล็กละน้อยวันนี้ มันจะออกดอกออกผลไปเรื่อยๆแล้ว ก็ขอให้สิ่งที่ท่านเหนื่อยยาก แล้วก็ทุ่มเทมานั้น ได้เป็นกำลังใจให้กันและกันว่าอีกไม่นาน แล้วไม่มีอะไรขวางกั้นพวกเราได้แน่นอน แล้วเราก็จะทำต่อไป ก็ ขอบคุณมากสำหรับการเดินทางมา หลายคนที่อาจจะไม่ได้มาก็บอกให้ทุกคนด้วยว่าไม่ต้องเสียดาย อีกมันแล้วผมจะไปเยี่ยมต่างจังหวัดบ้างนะครับ ผมจะไปเพราะว่า วันนี้เนี่ยถ้าผมกลับเมืองไทยเนี่ย ผมตั้งใจเลยนะว่า ทุกอำเภอที่มีเสื้อแดงผมจะไปนอนที่ละคืนคืน เพราะว่ามันไม่รู้จะตอบแทนอะไรนอกจากการทำงานช่วยเหลือให้พี่น้องฟื้นแล้วยังไม่พอเนี่ยมันต้องไป สัมผัสกันด้วยใจ เราก็จะไป หุงอาหารกินกันง่ายๆอยู่กันตามบ้านนอก ก็สัก2 ปีคงได้กลับบ้าน หมายความว่าไม่ใช่กลับไปถึงเมืองไทยแล้วไม่ได้กลับบ้านเพราะต้องไปอยู่กับพี่น้อง ก็ เมืองหลวงเมืองหลวง <laughs> ก็ ครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ไปทุกที่ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ และจะไม่มีวันลืม แล้วเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับเดี๋ยวขอทาง
ตอนนี้เราอยู่โตเกียวเอกิว่าจะนั่งรถไฟไปโยโกฮาม่ายืนนึกนิดนึงว่าเราจะนั่งเคคิดหรือว่าจะนั่ง JR ตรวจตราดูเวลาเลยตัดสินใจเดินขึ้น JR ตีตั๋วแค่แฮก30เพราะเดี๋ยวก็เสียค่าตั๋วที่โยโกฮาม่า
นั่งรถไฟ นั่งไปหาแฟน แฟนอยู่โยโก ไม่ได้โทรไปหาเธอล่วงหน้า เพราะว่าต้องการจะเซอร์ไพรส์เธอ รถไฟเทียบชานชาลา เขาบอกมาโมนากิ
まもなく3番線
มาโมนา
電車ございます。
ถึงจะเดินขึ้นรถไฟก่อนใคร แต่ก็ไม่มีที่นั่งให้เรานั่งเลย
นะครับผมเดี๋ยวทีมงานของเรามีไฮไลท์สำหรับท่านโอ้โหนะครับผม